สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธี การเติมเงินเซิร์ฟเวอร์ WORLD WARZ TH นะครับ ให้ทำการกดไปที่ เว็บไซต์นะครับ ของ worldwarzthailand.com นะครับ กดไปที่เติมเงินนะครับ ปึ๊บ มันก็จะแดงไปที่เติมเงินนะครับ อันนี้คือรูปภาพนะครับ สอนการเติมเงินนะครับ อันนี้ก็คลิปวิดีโอในการสอนนะครับ
สวัส
ดูได้จากตรงนี้นะครับวิดีโอสอน มีภาพสอนนะครับ ถ้าจะเติมเงินก็กดตรงนี้นะครับเติมเงินคลิกที่นี่ คลิกเข้าไป อันนี้ก็ให้เราทำการใส่เลขบัตรทรูมันนี่14หลัก เนี่ยจะซื้อมาเป็นสลิปหรือเป็นบัตรคูณก็ได้14หลัก14หลักใช่ไหมครับ อันนี้ก็ให้เราทำการใส่ ID เกม เนี่ย ช่องที่เราล็อกอินเกมอะ ใส่ ID password เกมเพื่อเข้าไปเล่นเกมอะ ตรงนี้ครับ ID เกม บางคนงง ID เกมคืออะไรตรงนี้นะครับ เนี่ย ID เกมก็ใส่ลงไป แล้วก็ช่วยตรวจเช็คให้ดีด้วยนะครับอย่าให้มีพวกไม้โท อย่างนี้ติดมานะครับไม้เอกนี้ติดมาก็ไม่ดีนะครับ เนี่ยมีสัญลักษณ์อะไรติดมานะ เติมแล้วก็จะไม่เข้า อันนี้ก็ชื่อบน Facebook ของคุณเนี่ย ชื่อ Facebook ของคุณเนี่ย ก๊อปปี้ไปใส่เลย อันนี้ราคาบัตรที่เติม เนี่ยอย่างนี้เราซื้อแบบมา50 บาทเนี่ยก็บอกอยู่50 บาท ก็ใส่ลงไป50 บาท แล้วกดเติมเงินนะครับ ปึ๊บ เติมเงิน กดเติมเงินปึ๊บเสร็จมันก็จะ รอยวัน1 นาทีได้ มันก็จะขึ้นมาสำเร็จใช่ไหมครับ คือสำเร็จปุ๊บก็เข้าเกมไปดู GC ได้เลย โอเคนะครับ